รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเดิร์นไนน์ทีวีร่วมกับ บริษัทซุปเปอร์จิ๋วจำกัด สแน็คแจ็ค อาหารปลาออปติมัม โอวันติน ซูโม่มินิคุกกี้ สาหร่ายยูนิ555 ทิวลี่ทวินเสนอ
และคือทุกๆคนถ้ายังจำได้พวกเรานี่แหละคือซุปเปอร์จิ๋ว
พบกับพี่ซุปและซุปเปอร์จิ๋วในวันอาทิตย์กับภารกิจท้ากับทายครับนำทีมโดยวุฒิแบมบูคุณและก็เพลงครับวันนี้ถ้าน้องๆทำได้หรือทายถูกนะครับพี่ซุปมีเวลาสะสมให้ข้อละ5วินาทีครับช่วงแรกช่วง Super Challenge กับการกระโดดเชือกสามัคคีใกล้จะรู้แล้วว่าใครจะได้เป็นแชมป์ภาคเหนือไปตามลุ้นกันที่จังหวัดพิจิตรครับ
วันนี้เราจะรู้แล้วว่าทีมไหนจะได้แชมป์ภาคเหนือครับซึ่งตอนนี้โรงเรียนอนุบาลบางมูลนากนำอยู่ที่สถิติ 87 คน วันนี้ไปลุ้นกันต่อที่จังหวัดเชียงใหม่
วันนี้โรงเรียนดาราวิทยาของเราก็พร้อมแล้วที่จะบันทึกสถิติในการกระโดดเชือกสามัคคีค่ะไปลุยกันเลย
ครั้งแรกก็ลุ้นขึ้นนำด้วยสถิติ 100 คนครับ แต่ทำไม่สำเร็จต้องแก้ตัวใหม่ในครั้งที่2หากทำได้พวกเขาจะเป็นแชมป์เลยครับ ทั้งทีมเริ่มกดดัน ต้องกระโดดให้ครบ10 ครั้งครับจึงจะได้สถิติ 100 คน จะได้แชมป์เลยหรือไม่ครับดูครับ และ โอ้โหสำเร็จครับโรงเรียนดาราวิทยาลัยคว้าแชมป์แน่นอนแล้วที่สถิติ 100 คน และขอลุ้นเพิ่มสถิติในการเล่นครั้งสุดท้ายที่ 110 คน จะทำได้หรือไม่ครับ ไม่สำเร็จครับ แต่ยังไงโรงเรียนดาราวิทยาลัยก็เป็นตัวแทนภาคเหนือมาแข่งรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศด้วยสถิติ 100 คนครับยินดีด้วยครับ ร่วมส่งเสริมพลังความสามัคคีของเด็กๆกับสแน็คแจ็ครสโนริวาซาบิ
Super Challenge ท้ากับทาย ตอนนี้พี่ซุปท้าพวกเราด้วยโจทย์เกมกระโดดเชือกสามัคคี กระโดดเชือก10 ครั้งลุ้นรับ5 วินาทีนะลูกนะพร้อมแล้ว ครึ่งทางแล้วครับ สู้ๆครับ2 ทีโอ้โห มาไม่ได้จ้า ไม่เป็นไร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 อ้าวประจำที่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  ซุปเปอร์เกมพิทักษ์โลกนะครับวันนี้เราจะไปกันที่โรงเรียนวังเล็กวิทยานุสรณ์หัวหน้าแก๊งขี้เกียจรออยู่แล้ว
และมาถึงด่านของออปติมัมครับมีทั้งวิตามินอ e และวิตามินซีในด่านนี้ครับต้องร่วมกันประหยัดไฟโดยการใช้รีโมทปิดไปที่โทรทัศน์ไม่ได้นะครับต้องใช้มืออย่างนี้ชึกอย่างนี้ถึงจะประหยัดนะครับน้องบาสครับพร้อมแล้วปาได้ครับเอาละครับโอ้ ปาไกลมากครับ แต่ทีวีของเราก็เครื่องใหญ่นะครับ ปิดได้ โหอะไรอ่ะเพชรเตรียมตัว ปาได้ครับเพชรครับเชิญครับ ลูกบอลครับปาไปแล้วโอ้โหเหินโด่งข้ามไปแล้ว ลูกหนึ่งนี่เว้นไปเกือบ5 ทีกว่าจะปาใหม่ ปาไปแล้วไม่โดนครับหัวหน้าแก๊งมาจ่อลูกโป่งแล้วจ่อลูกโป่งแล้วเพราะฉะนั้นเพชรอาบน้ำครับอาบน้ำแล้วค่อยไปดูทีวีครับ น้องเต้ยเตรียมตัว ปาได้ครับเอาละครับเต้ยของเราปาไปแล้ว1 อันตอนนี้เรามาแล้วเรามาแล้ว
ซุปเปอร์เกมท้ากับทาย ข้อนี้เราจะต้องทายว่าเต้ยจะพิชิตเกมนี้ได้หรือไม่ครับจะปิดทีวีได้ไหมเป้าเล็กนิดเดียวนะครับคิดว่าได้ไหมครับวุฒิ
น่าจะไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
เพราะปลาไม่โดนครับก็ห้อยต่องแต่งห้อยไปห้อยมา
ไม่ต้องแต่งเลยไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะแบมบูครับ
คิดว่าน่าจะโดนนะคะ
น่าจะโดนเพราะอะไรลูก
อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
ถามกองเชียร์ไหมถามกองเชียร์ไหม
มันต้องตอบ ตอนนั้น แม้ขนาดตอนนั้นตกน้ำไหมไม่ตก
พวกเราทายว่า
โดน
โดนครับจะโดนเป้าหรือว่าโดนหลอก <laughs> น้องเต้ยบอกหน่อยครับ
เรามาแล้ว เราทำให้โป่งแตกละเอาให้ ปิดได้แต่ยังไงเพราะฉะนั้นได้ทำสำเร็จครับ และในด่านของอาหารป่าออปติมัมมีเด็กปิดทีวีไปได้2 คนในประวัติการเลย เฮ้ย
ตอบถูกครับ ยอดเยี่ยมครับได้5 ลูกแรกเลยนะครับ สักครู่ลุ้นกันต่อครับ
ร่วมทดสอบพลังกายพลังใจในช่วงซุปเปอร์เกมกับอาหารปลาออปติมัม
พวกเรานี่แหละคือซูเปอร์จิ๋ว